สวัสดีจ้ะพี่น้อง สวัสดียามแลงจ้า บรรยากาศยามแลงพี่น้องเอ้ย อากาศก็เย็นหนาวแน่ ค่ำมาละลมพี่น้อง ตอนนี้ก็ยังบ่รู้ว่าแม่น้องเทนเพิ่นไปไสเนาะพี่น้องเนาะ สาวเอื้อยกำลังเลาะอันนั้นเพิ่น เพิ่นไปตลาดบ่จักเนาะ แต่เก่าเพิ่นไปเพิ่นชวนพี่น้อง เพราะว่าแม่สอนกะกลับบ้านแล้วจ้า พี่น้องเอ้ย แล่นรถจักแล่นจั่งใด แล่นไปแล่นเข้ามาใกล้ๆ แล่นเสียว แล่นไปแล่นผิดเลนอีกต่างหาก แล่นไวๆ อีกพร้อมพี่น้องเอ้ย เสียนำรถนำรางเด้ เฮากะย่างเลาะตามทางแหละพี่น้องจ๋า จักสิเลาะไปหยัง หาเลาะพี่น้องเอ้ย เห็นหยังกะถ่ายออกนั่นแหละพี่น้อง คุณอาแม่นบ่ หรือใครน่ะ ตาบ่ดีเนี่ยพี่น้องเอ้ย บ่แม่นดอก คิดว่า จักคุณอาเพิ่นไปทางใดพี่น้องเอ้ย เพิ่นเลาะไปผู้เดียวดอก บรรยากาศยามแลงพี่น้อง มันก็หาเลาะตามภาษาพี่น้องเอ้ย เอา สิไป โอ้ย ผู้บ่าวพี่น้อง ดีไปเบิดซุอย่าง อ้าย พี่น้อง ผู้บ่าวชูนิ้วใส่อีกว่าซั่น ผู้บ่าวบ้านใดวะพี่น้อง มาชูนิ้วกลางใส่สาวเอื้อยอีกแล้วบัดนี้ เฮ้ย หล่ออยู่นะพี่น้องเอ้ย เอา <laughs> พี่น้องคุณอา เลาะเฮ้ย ฮะ ไปโลด ลานย่างเลาะ ค่ะ คุณอาไปไสวะ แต่เก่าเพิ่นก็ชวนไปแล้ว เพิ่นว่าบ่ได้ชวนพี่น้อง ฮะ หว่างหนึ่งนี่ผู้บ่าวมาชูนิ้วใส่หนูคุณอาคะ ผู้บ่าวสองคนขี่รถข้างๆ กัน
เดี๋ยวมาใหม่ บ่าวสามโตนะ
สามคนขี่รถสองคันนะแม่
โชว์นิ้วใส่
โชว์นิ้วกลางใส่อีก อ้าย ความหมายว่าจังได๋เด้อคะ หล่ออยู่เด้อค่ะ เอา
จะบ้าตาย
อยากจะบ้าตาย แม่น เอา เห็นหนูย่างเพราะว่าชูนิ้วกลางใส่ เอา นิ้วกลางมันความหมายว่าจังได๋วะ
เตะบอลนะฮะ
แม่น ผู้บ่าวเตะบอลนั่นแหละ หล่ออยู่ได้ล่ะ เอา <laughs> พี่น้องก็จะเป็นบ้าย้อนผู้บ่าวนี่แหละ อันนี้ก็ได้ อ้าว เราย่างคนเดียวบ่ หล่อพี่น้องจ้า พุ้นก็ขี่รถขึ้นตั้งเทิงพุ้นแหละ
เลิศค่ะ เลิศ
นางมานางสู้ซะนี่ ผู้ขับรถดอกหน้า เออ จักไผก็บ่รู้ดอกค่ะพี่น้องค่ะ รู้แต่ว่าเออหล่อ <laughs> จบไหม ฉันยอมตายคาตีน <laughs> ไม่ใช่ตายคาเตียงนะคะพี่น้องค่ะ ได้อะไรบ้างคะเนี่ย
ยากันยุง
ยากันยุง แล้วก็อะไร
ใส่พอไม่มีลูก
อ๋อ อันนี้พอด้วยค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> ถ่ายได้อยู่ที่บอก
เป็นยัง
เข้ากล้องได้อยู่แล้วเนาะ
ครับ เป็นตุ้มอะไร ยุงลายพี่น้องเอ้ย
ยุงลาย พอไม่มี
ยุงลาย พอมีนะ ตอนนี้เพิ่นกำลังอ้วน
<laughs>
แม่นค่ะ
แล้วถ่ายอยู่หลุมก็ได้
ค่ะ เดี๋ยวหนูรอตรงนี้ พี่น้อง เฮาสิมายืนถ่าคุณอาเท่านี้ ลัดเบิ่งผู้บ่าวเลย <laughs> เคยเห็นผู้บ่าวพี่น้องเอ้ย หล่อ หล่อบ่หล่อกะเห็นแล้วกะเอาโลดแต่ ส่ำผู้บ่าวซื่อเนาะ ผู้บ่าวมาแต่เตะบาสพี่น้องหนึ่งนี่ เออ มาเพราะว่าชูนิ้วจั่งซี้แหละพี่น้อง มันหมายความว่าจั่งใด อันตีความหมายให้สาวเอื้อยฟังดู บางคนเนาะ บางคนกะแบบคือต่างประเทศนะ เขาดราม่าเรื่องนี้นะพี่น้อง เรื่องชูนิ้วนี่นะพี่น้องเอ้ย มันเป็นการเหยียดหยามเนาะ แต่ว่าภาษาวัยรุ่นสมัยนี้เขาบ่แม่นจั่งซั้นเด้อพี่น้องค่ะ เขาบ่แม่นจั่งซั้นค่ะพี่น้อง เขาตีความหมายอย่างอื่นค่ะ อันก็ได้ยินเขาเว้าดอกพี่น้องเอ้ย สิบ่เล่าให้ฟัง เอาไปคิดเองพี่น้องจ๋า อาจจะรู้อยู่เนาะว่าเรื่องอิหยังเนาะพี่น้องเนาะ ขอโทษหลายๆเด้อพี่น้องจ๋าที่บ่ได้บอก เห็นผู้ชายน้ำมันเขียวค่ะพี่น้อง อุ้ย พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ผู้ชาย พูน โอ้ย บรรยากาศยามแลงพี่น้อง คันเฮามายืนตากแดดกะลมพี่น้องเอ้ย รถก็เที่ยวตลอดพี่น้องค่ะ ผู้ชายอีกแล้วปั่นรถนี่ครับพี่น้อง มาแต่ไส อ้าย พี่น้อง รอแม่น้องเทน เฮามายืนรอหยังในนี้ <laughs> อาสิว่าเป็นบ้าบ่ เออ มายืนผู้เดียวก็ยืน สิว่าเนาะ เออ ก็ดีก็ได้เนาะ รถหยังมาตดตุดตดปาดแถวมื้อนี้พี่น้องจ๋า เอ้า สิมาแนมหน้าฉันอีกพี่น้อง คือมืดแท้ หุ่นอยู่บ่อยู่ก็แนมหน้าฉัน เอ้า เธอจะแนมหน้าฉันบ่ได้เด้อค่ะ โอ้ย พี่น้องเอ๋ย ดีไปเบิดซุอย่าง พี่น้องจ๋า พู้น นั่น สิไปหาโซนงัวแหละ อันนั้นก็ได้ อันนี้คนในเฮือนเนี่ยพี่น้อง คุณอา พี่น้อง คุณอาพาย่าง
ซื้อผักอันนั้น
ผักอิหยัง มีติ มื้อนี้มีบ่ โอ้ย ผู้บ่าวมาแต่เตะบอลครับพี่น้อง นางกำลังคลั่ง
มาดักผู้บ่าว
เออ โอ้ย อันนี้ก็ได้กระโปรงเพิ่น <laughs> จะบ่ได้ยินบ่จัก <laughs> กระโปรงเพิ่น <laughs> เอา รอชมบรรยากาศยามแลงคือเก่าพี่น้องเอ๋ย คุณอาสิพาเลาะไปร้านค้าพี่น้องจ้า โอ้ย ผู้บ่าวเตะบอล เออ เตะต่อนะพี่ คุณอา เห็นอีกแล้วค่ะ หลังจากผู้บ่าวเตะบาลขี่รถกายไปแล้วก็มาเบิ่งผู้บ่าวเตะตะกร้อ จักแม่น จะบ่อยู่ไปมาสู้ใส่หนู เอา อิหยังสู้อันนั้นแหละครับพี่น้องค่ะ
แฮงเนาะ
แม่น มีแฮงอยู่ เห็นซื่อๆก็มีแฮง โอ้ย เออ คุณอานี่ก็ <laughs> โอ้ยเนาะ นั่นนี่บ่ที่มันดังครึงครังนะ ในคุ้มในนี้ ผ้าปิดปากก็บ่ได้ใส่พี่น้องเอ้ย เลาะยามแลงค่ะพี่น้อง โอ้ย อันนี้ก็ผู้บ่าวได้ค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ย เออ จอดรถซะก่อนผู้บ่าวเอ้ย เอา
สะออนอีกอย่างหนึ่งพี่น้อง สะออนลาดยางเขาเจ้า
แม่น
รถเที่ยวอยู่เบิดคืน
เที่ยวเบิดคืนพี่น้อง หลับก็บ่ได้หลับ นอนก็บ่ได้นอน
โดด
โตคุ้มแต่ละบาทนี่ คือแบบว่าหนึ่งเลยพี่น้อง โตคุ้มนะ เครื่องข้างสั้นเลย อันจักรถแก่เพียงเนาะพี่น้องเนาะ เข้าร้านค้าพี่น้องจ้า ร้านมื้อเช้านี่นะคะ ลูกผูกหลานมาแต่นาพี่น้องเอ๋ย เสร็จแล้วค่ะ ซื้อผักขี้ส้ม
โอ้ย ขนมกิน แกงสะเขียดเลย
แม่น
ก็บรรยากาศข้างทางก่อน
แม่น
อุ้ย โอ้ย บ่าวก็เป็นตะกินเนาะ
ผู้บ่าวบ่เป็นตะกิน ผู้บ่าวเตะตะกร้อนะพี่น้อง โอ้ย นี่ กินผู้บ่าวโลด อันนี้ นี่ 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 พี่น้องจ้า เอาอีหยังอันนี้ ต้องการอะไรมากที่สุดนะคะตอนนี้ ถ้านั่งรถนางพี่น้องจ้า อันนี้ก็ผู้บ่าวเตะตะกร้อพี่น้องเอ้ยพุ่น เนาะ อยู่ไกลอยู่ พี่น้อง ตะเวนยามค่ำเด้อจ้า พุ่น เฮ้ย อันมาหยังพี่น้อง มันรอผู้บ่าวพี่น้องจ้า ผู้บ่าวเตะตะกร้อก็ อุ้ยเนาะ ซ่อมทางแล้วซ่อมทางอีกพี่น้องค่ะ <laughs> นั่งรอผู้บ่าวค่ะ <laughs> รอแล้วรออีกก็สิบ่เห็นดอกปานนี้ก็ได้ <laughs> แม่น รอเหยื่ออยู่ค่ะ สวัสดีเหยื่อเสือมาแล้ว เอา โอเคจ้า พี่น้อง คลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนเด้อจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้าพี่น้อง พาชมบรรยากาศยามแลงจ้า ฝากติดตามหน่อยเด้อจ้า ฝากเบิ่งชม ฝากเบิ่งฝากชมให้จบคลิปหน่อยเด้อจ้า อะไรคะ อ้าย ไปก่อนเด้อจ้าพี่น้องจ้า อันนี้บ่แม่นผู้บ่าวหรือชะนี โอ้ย ชะนี <laughs>